สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Channel Ping Lakha เช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูเจ้า โซนิค 125 นะครับ วางเครื่อง cbr150i นะครับ อันนี้ก็เราจะมารีวิวชุดไฟที่เราทำไปนะครับ โดยรวมนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูนะครับว่าเราวางตำแหน่งอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มจากท้ายเลยนะครับ ในส่วนท้ายตรงนี้ก็จะเป็นพวกปลั๊กไฟท้ายนะครับก็คือสามารถ เสียบได้เลยตรงรุ่นเมื่อไปถึงนะครับเราจะเปิด กล่องแบตให้ดูด้วยครับเดี๋ยว อันนี้เขาลูกค้าเขายัง ไม่ได้ใส่ตัวกุญแจนะครับ นี่นะครับ ขั้วแบตนะครับขั้วแบต ประมาณนี้กล่องฟิว ปลั๊ก เช็คโค้ดนะครับลบโค้ดอันนี้ก็ รีเลย์ไฟเลี้ยวอันนี้จะเป็นรีเลย์ควบคุมสายเมนนะครับ การวางสายของผมนะครับดูนะครับ ผมจะวางแนวข้างนะครับวางแนวข้างมาเลยนะครับแผ่นชาร์จลูกค้า เขาเคยไว้จุดนี้ผมก็เลยไว้จุดเดิมนะครับตัวนี้จะเป็น stop เบรกเท้านะครับเอาไว้เวลาเราเหยียบเบรกเท้าตัวนี้นะครับให้ไฟเบรกหลังติดนะครับได้เหมือนกันเราสามารถต่อตัวนี้ได้นะครับ ก็ไล่มาตึ๊ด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 มาถึงตรงนี้แล้วก็ จะข้ามมาตรงนี้นะครับมาลอดออกตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่ขึ้นแบงนี้ก็จะมาโผล่เป็นกล่องไฟนี้นะครับ ส่วนข้างนี้ก็จะมา ในชุดของไฟส่องสว่างนะครับ ก็จะไปข้างหน้านะครับอันนี้จะเป็นพวกสวิตช์ไฟเลี้ยว อันนี้จะเป็นกล่องไฟนะครับเนี่ยครับ สายมันก็จะโล่งๆประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือไล่ใช้งานครบทุกจุดนะครับมีพวกเดือนไม้ด้วยอะไรด้วยนะครับสายมันก็จะเลยแบบว่า จะโล่งไม่มากนะครับมันก็จะแบบยังรกอยู่แต่ว่าไม่รกเท่ากับ standard มันนะครับ คอยไฟนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ พัดลมนะครับมีครบหมดทุกอย่างนะครับใช้งานเหมือนเดิมเลย แต่เพียงแค่ว่าสายมันจะดู โล่งกว่ากันแค่นั้นเองครับสวิตช์ข้างซ้าย ข้างขวา นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูรีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทเราจะไว้จุดนี้นะครับนี่นะครับ ยึดกับตรงกล่องแบตนะครับนี่นะครับ ขั้วเราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับกันช็อตนะครับ ถามว่าอนาคตอาจจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้เพราะว่ามองดูแล้วตรงนี้มันก็ใกล้โครงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะดูแบบ โล่งๆหน่อยนะครับ มาถึงนั้นข้างหน้านะครับแต่สายแต่เราก็มีครับครบเลยนะครับ อันนี้เซ็นเซอร์มุมเอียงนะครับ ปลั๊กเรือนไมล์นะครับ ปลั๊กวัดความเร็วอยู่นี่นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ มีครบหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ test ระบบไฟส่องสว่างไปด้วยนะครับ โอเคเปิดกุญแจทุกครั้งที่เราเปิดกุญแจปั๊มติ๊กจะต้องดังนะครับดังตืดถ้ามันเราไม่ได้ทำระบบ off run แบบตัดน้ำมันอย่างที่ผมเคยทำนะครับอันนี้คือ standard เลยเปิดกุญแจปุ๊บ ปั๊มติ๊กจะต้องดังดินเร่งตรงนี้จะต้องดังมอเตอร์เดินเบานี่นะครับ ยินไหมครับดังกรี๊ดแล้วตรงนี้ดังแกกนะครับก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ติดง่ายนะครับติดง่ายมาก ให้ดูไฟส่องสว่างครับเปิดเลี้ยวซ้าย โอเคเลี้ยวซ้ายใช้ได้ เดี๋ยวดูเลี้ยวขวา โอเคเลี้ยวขวาใช้ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก็ใช้ได้ครับ ดังดีนะครับ แล้วลองดูกอคันเร่งหน่อยครับ โอเค ในส่วนของคันนี้ก็ใส่ thermostat เซนเซอร์ครบทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นแค่ตัว solenoid เซนเซอร์ที่เป็นตัว เติมไอ อากาศตรงนี้นะครับเห็นไหมที่ผมมีน็อตอุดตรงนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เซนเซอร์ตัวนั้นเราต้องอุดน็อตตัวนี้ด้วยนะครับงั้นรอบเครื่องจะลงช้านะครับ แล้วก็สำหรับรถที่เป็นกล่องเดิมเซนเซอร์ตัวนี้นะครับก็คือเซนเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยครับ thermostat เนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องใส่นะครับเพราะว่ากล่องมันจะประมวลผล จากค่าอุณหภูมิตัวนี้นะครับเพื่อประมวลในการจ่ายน้ำมันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรถกล่องเดิมนะครับเซนเซอร์ควรใส่ให้ครบนะครับ โอเค ก็ วันนี้แค่มารีวิวให้ดูคร่าวๆเนาะ สำหรับรถที่ ส่งชุดไฟมาทำครับผมก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นของลูกค้าอยู่ใกล้เคียงกันนะเขายกมาให้ผม วายใส่รถเลยติดตั้งให้เลย ก็ถ้าติดตั้งก็มันก็จะแบบ ดูแบบ สะอาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราบางคนเอาไปติดตั้งเองก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าอะไรวางตรงไหนอะไรเงี้ย ก็จะช้าหน่อย โอเคครับยังไงก็ฝากช่อง Ping Lakha Chanel ไว้ด้วยเนาะ ในช่องนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับประมาณนี้แหละอาจจะมีรีวิวรถหรือว่างานแปลงงาน สร้างอะไรพวกนี้ผมชอบงานแปลงงานสร้างงานดัดแปลงอะไรพวกนี้ ก็ฝากไว้ รับชมด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ